กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังสร้างแรงบันดาลใจดีๆ มาสปอยให้เพื่อนๆฟังอีกแล้ว เรื่องราวของหนุ่มฮิปปี้ที่เรียนไม่จบ แต่เขากับเพื่อนก็ได้สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก และได้ก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Apple Computer และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozzvidio กับหนังเรื่อง Steve Jobs อัจฉริยะเปลี่ยนโลก สร้างจากเรื่องจริง เปิดหนังมาในงานประชุมพนักงานบริษัท Apple ในปี 2001 สตีฟ จ็อบส์ CEO ของบริษัทในขณะนั้นก็เดินขึ้นบนเวที และบอกเหล่าพนักงานว่าขอบคุณทุกคนมาก ยอดขายของบริษัทนั้นมากถึง 1 ล้านเครื่องในปีนี้ แต่นั่นก็ยังไม่หมด สตีฟ จ็อบส์บอกอีกว่า วันนี้ผมมีบางอย่างจะให้พวกคุณดู มันมหัศจรรย์มาก และไม่เคยมีใครบนโลกเห็นมาก่อน มันคือเครื่องเล่นเพลง แต่ไม่ใช่เครื่องเล่นธรรมดา เพราะเพลงหลายพันเพลงจะอยู่ในกระเป๋าของคุณ และสตีฟ จ็อบส์ก็หยิบของออกจากกระเป๋ากางเกง และนั่นก็คือ iPod เครื่องแรกของโลกนั่นเองครับ เหล่าพนักงานก็ลุกขึ้นตบมือให้เขา และหนังก็ได้ย้อนกลับมาในปี 1974 สมัยที่สตีฟ จ็อบส์นั้นเป็นวัยรุ่น แต่งตัวฮิปปี้ไว้ผมไว้หนวดแถมยังไม่ชอบใส่รองเท้าเวลาเดิน สตีฟ จ็อบส์ตอนนี้เขาลาออกจากมหาลัยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไปมาหาเพื่อนที่นี่อยู่ ระหว่างที่คุยกับเพื่อนที่ชื่อว่าแดเนียลอยู่ อาจารย์มหาลัยก็เข้ามาคุยกับเขา อาจารย์เนี่ยเหมือนจะชอบสตีฟมากนะครับ เพราะสตีฟนั้นเป็นคนเก่ง และไม่สนว่าสตีฟเนี่ยจะเรียนต่อหรือไม่ แต่อยากให้สตีฟนั้นค้นพบตัวเอง เมื่อคุยเสร็จเนี่ยระหว่างทางสตีฟเดินกลับก็ได้เห็นสาวคนหนึ่งกำลังวาดอะไรสักอย่างอยู่ เขาจึงเข้าไปคุย และได้รู้ว่าเธอนั้นชื่อจูลี่ เธอกำลังวาดฟอนต์ตัวหนังสืออยู่ทำให้สตีฟนั้นสนใจ และทั้งคู่ก็ได้ไปสะบือหึมบึ้มบึ้มกันครับผมพอเสร็จกิจนะสตีฟเนี่ยก็รีบกลับจูลี่ก็เลยให้ยาอะไรสักอย่างกับเขา สตีฟก็เอา แถมขอเอาไปฝากเพื่อนและแฟนของเขาด้วย และสตีฟก็ได้เอายามาให้เพื่อนกับแฟนของเขาเสพนอนเมาเยิ้มดูท้องฟ้าตอนกลางวันกัน และเขาก็เมาแล้วดราม่านะ เรื่องที่พ่อแม่เขานั้นยกเขาให้คนอื่นตั้งแต่เด็กๆ คิดแฟนสาวก็เอาเขาเข้ามาจูบ ทั้งสามก็นอนเมากัน ก่อนที่สตีฟเนี่ยจะหลอนได้ยินเสียงเพลง เขาจึงออกไปที่ทุ่งหญ้าทำท่าทางเคลิบเคลิ้มกับธรรมชาติ สตีฟถึงออกจากมหาลัยแล้วนะครับ เขาก็ยังไปเรียนวิชาที่ชื่นชอบอยู่ อย่างเช่น วิชาออกแบบตัวหนังสือ และวิชาคอมพิวเตอร์ เขากับเพื่อนดาเนียลได้ไปเข้าลัทธิหรือศาสนาอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้เนี่ยก็ช่วยบอกทีนะครับ เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็คงศรัทธามาก ถึงขั้นเดินทางไปอินเดีย เพื่อไปสัมผัสกับวิถีชีวิตแท้ๆกันเลย และช่วงวัยรุ่นที่แสนสนุกก็กำลังจะสิ้นสุดลงครับ ต่อมาในปี 1976 สตีฟ จ็อบส์ได้งานที่บริษัทผลิตเกมที่ชื่ออัตลิ งานก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาก็มีอยู่อย่างเดียว ก็คือตัวสตีฟนั้นมีนิสัยที่เข้ากับคนอื่นได้ยาก เป็นคนปากจัด ไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ด่าหมด หัวหน้าของเขาเลยเข้ามาขอคุย บอกว่าพนักงานคนอื่นเนี่ยไม่ชอบนิสัยของนาย และนายเนี่ยก็ยังตัวเหม็นไม่ชอบอาบน้ำอีก แต่เขาเนี่ยก็ไม่อยากให้สตีฟ จ็อบส์ออก เพราะสตีฟนั้นเป็นคนเก่งมาก สตีฟก็เลยบอกหัวหน้าว่างั้นผมมาขอโปรเจกต์เดี่ยวทำ หัวหน้าก็บอกว่าได้ และได้ให้งานเขา โดยมีค่าตอบแทนถึง 5,000 ดอลลาร์ สตีฟรีบกลับมาทำงาน แต่เหมือนว่าวงจรอะไรสักอย่างเนี่ยจะเยอะไปหมด เขาจึงโทรหาเพื่อนรักที่ชื่อวอตให้มาหาเขา พอวอตมาหาเนี่ยก็ได้ลงมือบัดกรีเมนบอร์ดช่วยสตีฟ สตีฟเนี่ยก็ขอบคุณ และบอกเพื่อนว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นลูกน้องคนอื่นแล้ว วอตก็บัดกรีไปและถามสตีฟว่าถ้าเสร็จงานเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ สตีฟเนี่ยก็บอกว่า700 ดอลลาร์ ทั้งที่จริงเนี่ยมันคือ 5,000 ดอลลาร์นะครับ แต่วอตก็บอกว่าว้าว มันเยอะมาก จ็อบก็ได้เอางานที่เสร็จเนี่ยมาส่ง เจ้านายเนี่ยก็ชอบวิดีโอเกมในเครื่องมาก และก็ได้จ่ายเงินเขา และสตีฟก็ขับรถมาหาวอตที่บ้าน เอาเงิน 350 ดอลลาร์ให้ วอตก็กำลังคิดมุกที่เขาจะอัดใส่เครื่องบันทึกเสียง ซึ่งมุกเนี่ยก็เป็นมุกที่ฝืดมาก ระหว่างนั้นสตีฟเนี่ยก็มองไปเห็นเครื่องอะไรสักอย่าง จึงเข้าไปดู ถามวอตว่ามันคืออะไร วอตก็บอกว่านี่มันเป็นของที่เจ๋งมากที่ฉันกำลังทำอยู่ มันเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ที่สามารถต่อเข้าจอมอนิเตอร์เพื่อแสดงผลในสิ่งที่เราทำอยู่ได้ สตีฟ จ็อบก็ตื่นเต้นมาก วอตเปิดให้ดู แววตาของสตีฟก็เป็นประกายมาก เมื่อได้เห็นโค้ดต่างๆบนจอคอมพิวเตอร์ และสตีฟก็ได้บอกวอตว่านี่มันเจ๋งมาก มันจะปฏิวัติวงการ วอตเนี่ยก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ เพราะเขาเนี่ยก็แค่ทำมันเล่นๆ แต่สตีฟกลับมองว่าสิ่งที่วอตสร้างนั้นมันสุดยอดและเป็นอะไรได้เยอะมาก วอตบอกว่าเขาตั้งชื่อระบบนี้ว่าระบบปฏิบัติการ และยังไม่เชื่อนะว่าถ้าสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ยคนเนี่ยจะชอบมัน สตีฟจึงตัดสินใจพาวอตไปที่โฮมบลูสถานที่เสนอขายสินค้านวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระหว่างที่ขับรถไป ทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันคิดชื่อแบรนด์สินค้า โดยวอตเสนอชื่อ Enterprise Computer สตีฟก็บอกว่าไม่เอานะ เพราะชื่อเนี่ยมันเหมือนหนัง Star Trek เกินไป และสตีฟก็บอกว่างั้นเอาชื่อ Apple Computer ผลไม้แห่งการสร้างโลก ชื่อที่ดูเรียบง่าย และทั้งคู่ก็ตกลงเอาชื่อนี้ และเขาทั้งสองก็ได้มาถึงโฮมบลูวอตก็ได้ present งานของตัวเองเพื่อจะมีนักลงทุนเนี่ยมาซื้องาน เขาก็สาธยายไป แต่คนฟังเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ พอเสร็จเนี่ยสตีฟก็รีบเดินออกจากห้อง และพอเธอเร็ว เจ้าของร้านขายชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ก็เข้ามาหา บอกว่าสนใจสิ่งประดิษฐ์ของทั้งคู่ และได้ให้นามบัตรและบอกว่าอยากทำธุรกิจด้วย ต่อมาสตีฟ จ็อบก็ได้ไปหาพอเธอเร็วที่ร้านของเขา เพื่อจะมาคุยตกลงธุรกิจกัน โดยสตีฟเนี่ยเป็นคนที่พูดมีชั้นเชิง เขาพูดว่ามีหลายคนที่อยากได้สินค้านี้ทำให้พอนั้นตกลงซื้อของที่ 400 ดอลลาร์ต่อชิ้น ซื้อ 50 ชิ้น จ่ายเมื่อเสร็จงาน แต่สตีฟก็ขอต่อรองราคา จนได้ราคาที่ 500 ต่อชิ้น ซื้อ 50 ชิ้นกำหนดส่ง 90 วัน แต่สตีฟเนี่ยกลับบอกว่า 60 วันก็พอนะ และสตีฟก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่ที่อุปการะเขาขอใช้โรงรถของพ่อเอาไว้ทำงานแถมพ่อเลี้ยงเนี่ยยังบอกสตีฟว่าทำให้เนียบเลยนะลูกและทั้งคู่ก็ได้เริ่มงานกันในขณะที่วอตบัดกีบอร์ดอยู่จ็อบก็เข้ามาบอกว่าทำงานให้มันเนียบๆหน่อยถึงคนจะมองไม่เห็นก็ตามวอตก็บอกว่าฉันก็อยากทำอย่างนั้นอยู่แต่นายเนี่ยเล่นรับงาน50เครื่องใน60วันจะเอาเวลาไหนไปเนียบล่ะสตีฟจึงคิดว่าเราเนี่ยคงต้องหาคนเพิ่มและสตีฟก็ได้คนมาช่วยเพิ่มมีคนชื่อวิวดานิเอลและก็คริสและพวกเขาก็ลุยงานกันต่อแบ่งหน้าที่กันทำคนละขั้นตอนงานก็ออกมาสวยงามและปราณีตและเครื่อง Apple Computer 1 ก็ได้กำเนิดขึ้นบนโลก สตีฟกับเพื่อนๆก็เดินทางมาส่งของ พอเธอเร็วเจ้าของร้านก็ได้เปิดกล่องดู แต่พบว่าข้างในเนี่ยมันมีแต่บอร์ด ไม่มีจอคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดและเมาส์ พอก็เลยบอกสตีฟว่าแล้วฉันจะขายยังไง คนซื้อเขาไม่มานั่งประกอบคอมหรอกนะ ใครก็อยากซื้อแบบสำเร็จทั้งนั้นแหละ แต่สตีฟกลับบอกว่า แต่นั่นมันเป็นเรื่องของคุณ และบอกว่าคุณควรจะดีใจที่คุณอาจจะสามารถขายชิ้นส่วนอื่นๆได้เพิ่ม พอก็เลยบอกว่าผมจะพยายามขายแล้วกัน แต่ถ้าขายไม่ได้เนี่ยผมคงไม่ได้ซื้อสินค้าคุณต่อไป สตีฟก็บอกว่าไม่เป็นไรพอเวอร์ชัน2เนี่ยกำลังจะออกแบบครบวงจรมีทุกอย่าง และเดินหน้าตาเยาะเย้ยออกไป กลับมาที่บ้าน ชายคนหนึ่งก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ chopper มาจอด เขาคือชายที่ชื่อล็อต technician ฝีมือดี ที่สตีฟมันจ้างมา โดยสตีฟอยากให้ล็อตออกแบบ Power Supply ให้กับโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อ Apple II คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลครบวงจรตัวแรก โดย Power Supply ที่สตีฟอยากได้ ต้องมีกำลังไฟที่ 40 วัตต์ ไม่มีพัดลม และร้อนจัดไม่ได้ ล็อตก็บอกว่าไม่มีพัดลมแล้วจะระบายความร้อนได้ยังไง สตีฟบอกว่านั่นแหละที่เราจ้างนาย อยากให้นายออกแบบมันขึ้นมาใหม่ ล็อตเนี่ยถึงกับเครียดครับ เอาบุหรี่ขึ้นมาสูบก่อนที่จะตกลงรับงาน และสตีฟก็ได้โทรหาลูกค้าเสนอขายเครื่อง Apple II แต่โทรไปเป็นร้อยๆบริษัทก็ไม่มีใครสนใจซื้อสินค้าเลย จนทำให้จ็อบนั้นเครียดมากๆ เพื่อนดาเนียลเนี่ยก็บอกว่าใจเย็นๆ แต่ก็ถูกสตีฟโมโหตวาดใส่ และจู่ๆก็มีคนขี่รถสปอร์ตโคตรหรูในสมัยนั้นมาจอดหน้าบ้าน เขาคือไมค์มาคิวล่า บุคคลที่เคยทำงานในบริษัท Intel เขามาที่นี่เพราะสตีฟจ็อบนั้นโทรไปหาเพื่อนของเขาถึง 150 ครั้ง และอยากคุยธุรกิจด้วยพวกเขาเข้ามาในบ้าน สตีฟก็ไม่รอช้า ถามไมค์ไปตรงๆ ว่าคุณจะลงทุนกับเราเท่าไหร่ ไมค์ก็เลยบอกว่าเริ่มต้นที่ 90,000 ดอลลาร์ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินเนี่ยถึงกับร้องว้าวกันเลย แต่สตีฟเนี่ยกลับบอกว่า 90,000 ดอลลาร์นั้นพอสำหรับเรา แต่ไม่พอสำหรับคุณ สตีฟขอเงินลงทุนตั้งต้นที่ 300,000 ดอลลาร์ โดย 210,000 ดอลลาร์ให้ไปกู้ เมื่อขายได้กำไรเนี่ยค่อยไปใช้คืน ไมค์เนี่ยก็ได้ฟังเนี่ยก็งงนิดหน่อย แต่ก็ตอบตกลง และจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คริสแอน แฟนของสตีฟนั้นได้บอกสตีฟว่าเธอเนี่ยกำลังท้อง แต่สตีฟนั้นกลับไม่เชื่อว่าเด็กเนี่ยเป็นลูกของเขา และหาว่าเธอนั้นไปท้องกับคนอื่น แถมยังโมโหด่าทอเธอและไล่เธอออกจากบ้าน และเขาก็เข้าไปร้องไห้คนเดียว ดาเนียลเนี่ยก็เข้ามาปลอบคริสแอน บอกว่าสตีฟนั้นเปลี่ยนไปแล้ว เขาเนี่ยไม่ใช่คนเดิมแล้ว และหนังก็ตัดมาในปี 1977 ในงานนิทรรศการคอมพิวเตอร์แฟร์ครั้งที่ 1 มีหลากหลายบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นำสินค้ามาออกบูธขาย รวมถึงร้านของพอที่เคยซื้อ Apple One ของสตีฟด้วย และสตีฟก็เดินมาถึงบูธของ Apple ผู้คนและนักข่าวก็มาลุมล้อม และสตีฟก็ได้กล่าวเปิดตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่จะปฏิวัติวงการที่ชื่อ Apple Computer 2 ผู้คนก็เฮและตบมือกัน และหนังก็ตัดมาอีกใน 3 ปีต่อมา ในปี 1980 บริษัท Apple ก็ประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างรวดเร็วจาก Apple II มีพนักงานเพิ่มขึ้นมากมาย เพื่อนในทีมก็ไปทำตำแหน่งต่างๆในบริษัท และสตีฟ จ็อบส์ก็เข้ามาประชุมเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่าลิซ่า สตีฟก็ตรวจงาน และพบว่าทีมงานยังไม่ได้ใส่รูปแบบฟอนต์เข้าไป ชายคนหนึ่งในทีมงานเนี่ยก็บอกสตีฟว่าแค่ฟอนต์น่ะไม่เห็นจำเป็นเลยทำให้สตีฟนั้นโมโหมาก ไล่ชายคนนั้นออกจากบริษัททันที และพานตวาดใส่คนอื่นในทีมไปด้วย เมื่อเสร็จดานิเอลก็มาหาสตีฟบอกว่าอยากคุยอะไรด้วย แต่สตีฟนั้นก็ไม่ใช่คนเดิมแล้วนะทำอะไรเนี่ยก็ต้องนัดก่อน เขาจึงบอกดานิเอลว่าไว้เราค่อยนัดกินข้าวแล้วคุยกันนะ และสตีฟก็ได้มาคุยกับทนาย เรื่องที่เขาต้องเซ็นรับรองบุตรของเด็กหญิงที่ชื่อลิซ่าที่เขาบอกว่าไม่ใช่ลูกเขานะ แต่ทนายเนี่ยก็ขอร้องให้เขาเซ็นไปเถอะไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอก และอยากให้เขาเนี่ยตรวจ DNA ดู ตัดมาสตีฟกับไมค์ก็ได้มาคุยข้อตกลงเรื่องหุ้นกัน เพราะว่าบริษัท Apple นั้นกำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และสตีฟก็ได้ตัดหุ้นของวิล ดาเนียลและคริสออกทั้งหมด กลับมาที่บริษัทวอตก็เข้ามาหา ถามว่าทำไมต้องตัดหุ้นเพื่อนด้วย สตีฟก็ให้เหตุผลว่าบริษัทนั้นโตเกินพวกเขาแล้ว พวกเขาบริหารบริษัทไม่ได้ วอตก็เลยชวนคุยถึงเรื่องเก่าๆ ว่าเมื่อก่อนน่ะเราแค่คิดจะทำอะไรเจ๋งๆกันเท่านั้น นายเป็นคนเก่งที่สุดที่ฉันรู้จัก แต่นายไม่ได้โตขึ้นเลยสตีฟก่อนที่จะเดินจากไป และสตีฟก็ได้จัดการโกนหนวดโกนเคราเดินทางไปบริษัท พนักงานก็รอตบมือยินดีที่บริษัท Apple เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วครับ และ 2 ปีก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกในปี 1992 หลังจากที่ Apple เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ อาร์เธอร์ ล็อก ประธานกรรมการบริหารของบริษัทได้เรียกไมค์มาคุย ถึงเรื่องที่สตีฟ จ็อบส์นั้นใช้เงินบริษัทอย่างฟุ่มเฟือย แต่สินค้านั้นกลับขายไม่ได้ อาร์เธอร์ ล็อกจึงบอกไมค์ว่าเราเนี่ยมีมติกันแล้ว ว่าจะไม่ให้สตีฟ จ็อบส์นั้นยุ่งเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ชื่อลิซ่าที่เขากำลังทำอยู่อีกต่อไป ไมค์ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกสตีฟ และสตีฟเนี่ยก็โมโหมากที่จะโดนไล่ออกจากโปรเจกต์ของตัวเอง แถมยังงอนไมค์อีกนะเพราะไมค์เนี่ยยอมให้เขาโดนไล่ออกได้ไง สตีฟก็เลยกลับมาอยู่บ้าน และได้เปิดอ่านจดหมายของลูกลิซ่าที่เธอบอกว่าขอไปหาพ่อเร็วๆนี้ได้ไหม แต่สตีฟเนี่ยก็เหมือนยังไม่ยอมรับลูกสักทีนะครับ และไมค์ก็ได้โทรมาหาสตีฟบอกว่ามีโปรเจกต์ให้เขาทำเป็นโปรเจกต์ที่เขาเคยอนุมัติไว้นานแล้ว มันชื่อโปรเจกต์ว่า Macintosh สตีฟก็ได้มาเริ่มงานอีกครั้ง พอเขามาถึงก็ได้พบกับคริสเพื่อนเก่าของเขา ทุกคนเนี่ยดีใจมากที่สตีฟมา แต่เจฟหัวหน้าโปรเจกต์กลับไม่ชอบสตีฟเท่าไหร่ เพราะคิดว่าสตีฟนั้นจะใช้ทีมนี้เพื่อแก้แค้นบอร์ดบริหาร แต่สตีฟก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มาแทนที่คุณ แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่อยากอยู่ก็ออกไปซะ และได้เริ่มสั่งงานทีมงาน และสตีฟได้ไปหาคนเก่งๆในบริษัทมาร่วมทีม ไปหาเพื่อนเก่าอย่างล็อต วอชและบิลทุกคนเนี่ยก็ตกลงเข้าทีม และพวกเขาก็ได้ร่วมกันทำงาน สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh จนเสร็จสมบูรณ์ สตีฟได้ใช้ถึงขั้นบอกว่ามันเจ๋งสุดๆ และบอร์ดบริหารก็ได้เรียกสตีฟไปดูเรื่องการใช้เงิน และถามว่าคุณเนี่ยจะทำการตลาดให้เครื่อง Macintosh ยังไง สตีฟก็เลยบอกว่าผมต้องการตัวจอห์นสคัลลี่นักการตลาดของเป๊ปซี่ที่ไม่ว่าบริษัทไหนตอนนี้เนี่ยก็อยากได้ตัวเขาทั้งนั้น แต่สตีฟเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าไม่มีใครจดจำคนขายน้ำอัดลมที่เก่งที่สุดในโลกหรอก และสตีฟก็ได้ไปชวนจอห์นสคัลลี่มาร่วมงาน และจอห์นก็ตอบตกลงมาทำงานที่บริษัท Apple Computer และก็มาถึงงานกล่าวเปิดการขายเครื่อง Macintosh สตีฟ จ็อบส์ก็ขึ้นเวทีไปพูดอย่างประทับใจเช่นเคย พอเสร็จเขาก็ได้มาหาไมค์และจอห์น ไมค์ก็บอกสตีฟว่าเราเนี่ยต้องเพิ่มราคาเครื่อง Macintosh และจอห์นก็บอกอีกว่าถ้าเราขายเครื่องราคานี้เราจะไม่ได้อะไรเลย เพราะวัสดุเนี่ยมีแต่เกรดสูงๆทั้งนั้น และบอกว่าเขาเนี่ยกำลังช่วยบริษัทอยู่ แต่สตีฟเนี่ยก็ไม่พอใจ แถมยังด่าจอห์นว่าคุณน่ะถูกบอร์ดบริหารกลืนเข้าไปแล้ว สตีฟได้มาหาทีมงาน Macintosh และทีมงานก็ได้เอาระบบปฏิบัติการที่ชื่อ Microsoft ให้ดู สตีฟเห็นเนี่ยก็รู้ทันทีว่าตัวเองนั้นโดนก๊อปปี้ซะแล้ว และคนที่ทำระบบตัวนี้ก็คือบิลเกต สตีฟนั้นโมโหมากโทรไปหาบิลเกตฝากข้อความว่าฉันจะฟ้องแก แกจะไม่มีวันได้ใช้ตังจากการขายของที่ขโมยไป มาที่บอร์ดบริหาร เครื่อง Macintosh นั้นขายไม่ได้ตามเป้า ทำให้บริษัท IBM ทำยอดชนะบริษัทถึง 2 ปีแล้ว แต่สตีฟก็บอกทุกคนว่าก็พวกคุณเล่นเพิ่มราคาสินค้า และบอกว่าไม่ได้ผิดที่เครื่อง Macintosh ผิดที่จอห์นสคัลลี่ต่างหาก สตีฟกลับมาที่ออฟฟิศก็คิดหนัก รีบคำนวณเครื่อง Macintosh ว่ามันขาดทุนอะไรตรงไหนบ้าง แล้ววอตก็ได้เข้ามาหา บอกว่าเขาเนี่ยจะลาออกจากที่นี่แล้ว สตีฟก็ถามว่าทำไมล่ะ วอตก็บอกว่านายจำเรื่องราวเจ๋งๆที่เราทำในโรงรถพ่อนายได้ไหม ฉันน่ะสนุกมาก แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างกลายเป็นสินค้า แถมนายยังไม่ได้ทำเพื่อใครเลย นอกจากตัวนายเอง ท้ายที่สุดนายก็ต้องอยู่อย่างเดียวดาย และฉันก็ไม่อยากอยู่รอดูวันนั้น ก่อนที่เขาจะเดินร้องไห้ออกไป และจากที่สตีฟเครียดอยู่แล้วก็เครียดหนักกว่าเดิม เขาโทรไปหาไมค์และจอห์นแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลย สตีฟจึงไปที่บริษัทและพบกับไมค์จอห์นและอาเธอร์อยู่ด้วยกัน อาเธอร์เห็นสตีฟก็บอกว่าให้นั่งลงก่อนสิ และได้บอกให้จอห์นพูดกับสตีฟซะ จอห์นก็ได้บอกสตีฟว่าคุณน่ะคืออุปสรรคในการทำงานของผม และต่อบริษัท สตีฟก็บอกว่าคุณเป็นใคร ถึงกล้าพูดกับผมแบบนี้ จอห์นก็เลยบอกว่าผมคือ CEO คนใหม่ของ Apple Computer สตีฟเนี่ยก็เลยอึ้งและพูดว่าการจ้างคุณมาทำงานที่นี่คือความผิดพลาดที่สุดที่ผมเคยทำมา ก่อนที่เขาจะน้ำตาคลอเบ้าออกจากห้องไป สตีฟก็กลับมาคุยปรึกษากับทีมงานของเขาเรื่องนี้ และไมค์ก็ได้มาหาเขา บอกว่ายังจำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ดี คุณน่ะเป็นคนที่สุดยอดมาก แต่บอกให้สตีฟยอมแพ้จอห์นซะ สตีฟก็ถามว่าคุณน่ะอยู่ข้างผมไหม ไมค์ก็บอกว่าใช่ ผมน่ะอยู่ข้างคุณ พอเช้าถัดมาอาเธอร์ลอตก็ได้จัดประชุมบอร์ดบริหาร เพื่อที่จะโหวต CEO คนใหม่ ระหว่างสตีฟ จ็อบส์กับจอห์นสคาลีถามทุกคนว่าใครจะสนับสนุนจอห์นทุกคนก็ยกมือยกเว้นไมค์พอถามว่าใครจะสนับสนุนสตีฟก็มีเพียงสตีฟคนเดียวที่สนับสนุนตัวเองไมค์ที่บอกว่าจะอยู่ข้างเขาก็ไม่ยกมือให้ แถมพอยกมือก็ดันโหวตให้จอห์นทำให้สตีฟนั้นถูกไล่ออกจากการเป็น CEO ของบริษัทตัวเอง สตีฟนั้นจึงกลับมาที่โรงรถที่บ้านของพ่อเพื่อดูสิ่งเก่าๆ พ่อก็เข้ามาหาและปลอบลูกชายที่เจอเรื่องแย่ๆมานะ และเวลาก็ผ่านไปจนถึงปี 1996 จอห์นก็ได้ถูกไล่ออกจากการเป็น CEO แล้ว และ CEO คนใหม่ก็เข้ามาแทน สตีฟ จ็อบส์ได้เปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ใหม่ขึ้นที่ชื่อว่า Next เรียกว่าประสบความสำเร็จจน Apple นั้นมาขอซื้อหุ้น และตอนนี้สตีฟ จ็อบส์ก็กลายเป็นจ็อบชาวไร่แล้วนะครับ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายปลูกผักทำสวน เขามีภรรยาใหม่และลูกๆเพิ่ม แถมลิซ่าเนี่ยก็โตเป็นสาวและได้มาอาศัยกับเขาแล้ว และ CEO คนใหม่ของ Apple เนี่ยก็ได้มาหาสตีฟเพราะว่าอยากให้เขานั้นกลับไปทำงานที่บริษัท Apple ไม่งั้นเนี่ยอีก 4 เดือนเนี่ยก็ล้มละลายแล้ว บอกว่าทีมบริหารชุดก่อนเนี่ยออกหมดแล้วไม่ต้องห่วง และสตีฟก็ได้มาที่บริษัท Apple ที่เขาสร้าง ตอนนี้เนี่ยบริษัทเติบโตยิ่งกว่าเดิมเรียกว่าใหญ่ขึ้น ไมค์ก็เข้ามาต้อนรับและอาสาพาเดินชมบริษัท พอทั้งคู่ได้คุยกันเนี่ยไมค์จึงปรับความเข้าใจเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ยกมือให้ในวันนั้น แต่ก็ดีใจที่สตีฟกลับมา แต่สตีฟกลับบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้กลับมา และขอเดินดูรอบๆบริษัทคนเดียว และไมค์ก็ได้พาประธานบริษัทคนใหม่มาให้สตีฟรู้จัก ประธานก็บอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีนักลงทุนรายหนึ่ง ขายหุ้นกว่าล้านหุ้นทิ้งทำให้ผู้ถือหุ้นคนอื่นเนี่ยกลัวมาก จึงอยากให้สตีฟนั้นกลับมาเป็น CEO ของบริษัท และกรรมการบริหารก็นัดประชุมกัน สตีฟก็ได้บอกทุกคนเกี่ยวกับอนาคตที่เขาจะทำว่า Apple นั้นจะกลับไปทำของเจ๋งๆอีกครั้ง Apple จะไม่เหมือน Intel และ Dell โดยเราจะยุบโปรเจกต์ทุกอย่างทิ้งให้เหลือเพียงโปรเจกต์ Macintosh เท่านั้น และเพิ่มโฆษณาเป็น 2 เท่า โดยสตีฟให้ทุกคนโหวตว่าจะเห็นด้วยไหม และนี่มันก็คือการบีบให้ CEO คนปัจจุบันนั้นลาออกนั่นเอง และสตีฟก็ได้เชิญคณะกรรมการชุดเก่าออกทั้งหมด โดยให้เงินชดเชยนะครับ รวมถึงไมค์ด้วย โดยสตีฟให้เหตุผลว่าการจัดการการตัดสินใจในปัจจุบันมันมีอุปสรรค ไมค์ก็เสียใจมาก เพราะว่าเขาทำงานที่นี่มาถึง 20 ปี แต่ก็ต้องยอมรับคำตัดสินและได้รับเงินชดเชยไป สตีฟเนี่ยก็คงเห็นว่าไมค์เนี่ยเคยหักหลังเขามาแล้ว คงไม่อยากเลี้ยงไว้ต่อ และหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เราจะเห็นได้ว่าสตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ได้เป็นคนดีวิเศษวิโสอะไร แต่เขานั้นสามารถใช้คนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บวกกับความคิดที่ไม่อยากเหมือนใครทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่เปลี่ยนโลก และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.9 คะแนน Rotten Tomato 28% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ